ในหัวข้อนี้เราจะเรียนสมมูลของประโยคเปิดที่มีตัวบ่งปริมาณ ตัวนี้เนื่องจากว่าประโยคเปิดที่มีตัวบ่งปริมาณมันก็คือประพจน์ ดังนั้นเราจะเทียบประโยคเปิดที่มีตัวบ่งนี้กับประพจน์ เวลาที่หาสมมูลของมัน อย่างเช่นถ้าเราต้องการหาสมมูลของ px แล้ว qx เราก็จะเทียบเหมือนประพจน์ธรรมดา โดยที่มอง px ตัวนี้ให้เหมือนตัว p ส่วน qx ก็เหมือนประพจน์ q p แล้ว q ตัวนี้มันสมมูลกับอะไร สมมูลกับนิเสธ q แล้วนิเสธ p ดังนั้น ประโยคเปิดตัวนี้ก็จะสมมูลกับนิเสธ qx แล้วนิเสธ px คราวนี้เราก็ค่อยเติมตัวบ่งปริมาณไปข้างหน้าโดยที่เติมตัวบ่งประเภทเดียวกัน ชนิดเดียวกัน ตัวบ่งมีอยู่ 2 ประเภทคือ for all กับ for some for all กับ for some ดังนั้นเราก็เติมเข้าไป อย่างถ้าเราเติม for all x ในฝั่งด้านนี้ ด้านซ้ายก็จะต้องเติมในฝั่งด้านขวาเหมือนกัน for all x หรือถ้าเติม for some ก็ for some เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่น px หรือ qx ตัวนี้เราจะบอกว่ามันสมมูลกับอะไร เราก็มอง px ตัวนี้ให้เป็น p qx เป็น q p หรือ q สมมูลกับอะไร สมมูลกับ q หรือ p สลับที่กันนิดหนึ่ง px หรือ qx สมมูลกับอะไรคะ qx หรือ px ก็คือการสลับกัน ทีนี้ก็เติมตัวบ่งเข้าไปข้างหน้า เมื่อกี้เติม for all ละ อันนี้ก็สมมติว่าเติม for some ก็ได้ for some x กับ for some x ข้างหน้าใส่วงเล็บใหญ่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวบ่งมันไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียว มีถึง2ตำแหน่งอย่างนี้ถามว่ามันจะสมมูลกับอะไร ตัวนี้เราก็มองเหมือนเดิม มอง เพราะว่าตัวบ่งเติมเข้าไปข้างหน้านี้มันก็เป็นประพจน์ธรรมดาประพจน์หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะมองเหมือนปกติ อันนี้เป็น p อันนี้เป็น q p แล้ว q สมมูลกับอะไร p แล้ว q สมมูลกับนิเสธ q แล้วนิเสธ p หรืออีกตัวหนึ่งคือนิเสธ p หรือ q ตัวที่มันสมมูล ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวครูจะใช้สมบัติตัวนี้ ก็จะเปลี่ยนแค่ข้างหน้าจาก for all x px ได้เป็นนิเสธของ for all x px หรือ q q ไม่มีการเปลี่ยน for some x qx ก็แค่นี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างว่ามันสมมูลกันไหมทีละข้อ ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกนี้นิเสธของข้างในเป็น px หรือ qx สมมูลกับนิเสธ px และนิเสธ qx หรือไม่ ตัวนี้เราก็ใช้สมบัติเดิม เราก็มอง px ให้เป็น p ส่วน qx ก็เป็น q นิเสธ p หรือ q กับนิเสธ p และนิเสธ q สมมูลกันไหมสองอันนี้ แน่นอนเราเคยเรียนมาแล้วหามาแล้ว 2 ตัวนี้สมมูลกัน ดังนั้นก็ตอบได้ว่า 2 ประโยคเปิดข้างต้นตัวนี้ก็สมมูลกัน ทีนี้ดูตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ตัวอย่างนี้เกือบจะเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นการสลับที่กัน PQ QP นักเรียนก็มองเหมือนเดิม P และ Q Q และ P 2 ประพจน์นี้สมมูลกันไหม สมมูลกัน ดังนั้นข้างต้นก็สมมูลกัน การสลับที่กัน ถ้าเชื่อมด้วยและไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ ก็แค่ดูคนละอันกัน ดูสลับลำดับกันก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่ 3 เรียนมาเยอะแล้วเราก็เขียนเลย P ก็ต่อเมื่อ Q กับอะไรคะ กับด้านนี้นิเสธ P หรือ Q และอีกก้อนหนึ่งนิเสธ Q หรือ P สมมูลกันไหม ตัวนี้เนื่องจากว่า P ก็ต่อเมื่อ Q ตัวนี้เราสามารถแยกออกเป็น P แล้ว Q และอะไรอีกอันหนึ่งและ Q แล้ว P ก็คือมีทั้งขาไปกับขากลับ และทีนี้เราก็เขียนต่อ อันนี้คือการสมมูลกันจากบรรทัดข้างบน ต่อไป P แล้ว Q มันสมมูลกับอะไร มันสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q Q แล้ว P ก็ต้องสมมูลกับนิเสธ Q หรือ P ใส่วงเล็บเชื่อมด้วยและเหมือนเดิม จะสังเกตว่าเท่ากันเลยสองฝั่งนี้ ดังนั้นข้อที่ 3 ตัวนี้ก็สมมูลกัน ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ให้มาแบบนี้นักเรียนก็เปลี่ยนก่อนเหมือนกัน นิเสธ P แล้ว Q อันนี้เป็น P และนิเสธ Q สมมูลกันไหม2อันนี้ ก็นิเสธ P แล้ว Q กับ P และนิเสธ Q เดี๋ยวเพิ่มเติมไปนิดนึงนะคะ ลืมใส่วงเล็บอยู่นิดเดียว แต่ว่าความหมายก็ผิดพลาดได้ ก็ประมาณนี้ที่ลืมใส่ไป ดังนั้นต้องใส่วงเล็บข้างล่างด้วยกลายเป็นนิเสธ P แล้ว Q กับ P และนิเสธ Q สมมูลกันไหม อันนี้เราทราบมาว่า P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q และมันก็จะสมมูลต่อโดยการที่นักเรียนมองตัวนี้เป็นก้อนหนึ่ง P หรือ Q ใส่นิเสธเข้าไปมันก็ต้องนิเสธของนิเสธ P และจากหรือเปลี่ยนเป็นและนิเสธ Q เปลี่ยนรูปให้เรียบร้อย นิเสธเจอนิเสธหายหมดเลยกลายเป็น P และนิเสธ Q ได้ละตัวเดียวกัน ดังนั้นข้อที่ 4 นี้ก็สมมูลกัน